สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับรายการ KBTV นะครับ วันนี้ก็จะมา cast เกมนะครับ graalonline นะครับ ก็ มีสัตว์ขี่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ ก็ อยู่ละคือสัตว์ขี่ตัวนี้นะครับ นี่ สัตว์ขี่ตัวนี้นะครับ นี่ นกอินทรีนั่นเองนี่ครับนกตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่ามันอยู่ตรงร้านไหนนะครับ นี่นะครับ อยู่ตรงร้านตรงนี้นะครับ ใครจะมาก็รีบมานะครับ ร้านอัปเดตใหม่นะครับ Onet General Store นะครับ นี่ ตรงนี้นะครับ ร้านมันก็จะอยู่ตรง ที่หัวผมกระพริบเนี่ย ตรง Onet General Store เนี่ย หัวผมกระพริบกระพริบอยู่ตรงเนี้ย โอเค เดี๋ยวเราพาเข้าไปชมร้านเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ เจ้าตัวนี้นี่เอง ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรา มาดูก่อนว่า Angel นะครับ ชื่อนกนะครับ Angel นกอินทรีนะครับ ประมาณ200 เอ้ย 2,540 กะรัตนะครับ ตัวนี้ ผมซื้อไปแล้วนะครับ ตัวนี้ แล้วก็อันนี้นะครับ หน้ากากนะครับ Angel Mask นะครับ เป็นหน้ากากนกอินทรีนะ 500 กะรัตนะครับ อันนี้ ใครอยากมาซื้อก็มาซื้อเลยนะครับ น่าจะเทศกาลอะไรสักอย่างหรือเปล่า อันนี้ก็ซื้อได้นะครับ จุดพลุ firework sparkle อันนี้เป็นดอกไม้ไฟนะครับ คุณลุงก็คุณลุงคนเดิมเลยนะครับ นี่ firework launcher นะครับ จุดพลุนะครับ เอาไว้จุดพลุ นี่นะครับ คนเขาก็มาทยอยมาซื้อแล้วนะครับ คน นี้นะครับ <laughs> มาเลือกซื้อแล้วนะครับ ผู้หญิงคนนี้ก็กำลังลังเลอยู่นะครับ ว่าจะซื้อดีไหม นี่นะครับ ร้านใหม่นะครับ แนะนำเลยนะครับ ท่านผู้ชมให้รีบมาเลยนะครับ คลิปนี้ผมก็มาอัดให้ดูสั้นๆนะ เพราะมันมีร้านอัปเดตร้านเดียวนะครับ นี่นะครับ มันก็จะเป็นนกอินทรีตัวนี้นะครับ นี่ นกอินทรีตัวนี้นะครับ ใครยังไม่มารีบมาเลยนะครับ ก่อนที่ของจะหมดนะครับ ก่อนที่เทศกาลจะหมด นี่นะครับร้านอยู่ตรงนี้นะครับ นี่โอเค เดี๋ยวเรามา ลาท่านผู้ชมก่อนนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอคลิปหน้านะครับ วันนี้ผมก็มาอัปเดตดูให้ดูนะครับว่ามีร้านแล้วนะครับร้านอัปเดต ในวันนี้นะครับ โอเคก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอคลิปหน้า บายจ้า ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ มาตามกันเยอะๆนะครับ